อ่ะสวัสดีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณก๊อตเออเลยนะฮะ กับเซิร์ฟ Minecraft กันอีกแล้ว โอ้เขากวนผมอีกแล้วนะฮะ <laughs> ผมเกรงใจผมไม่บินฮะ เดี๋ยว คุณอย่ายิงมากฮะ เดี๋ยวผมแหลกฮะ เดี๋ยวกูแล บอกว่าเดี๋ยวแลกบัตโทยังไม่เชื่อกันบ้างเลย ตอนนี้ก็คนนี้ใครเนี่ย PLUPAE 12อ่ะ ใครวะ อ๋อ คนนี้ปะ กูไม่รู้ละ เหรอ อันนี้ก็กล่องเขานะฮะ ไอ้ก๊อต คุณก๊อตเขาก็โดนตีไปแล้วนะฮะ โอเค เราก็มาดูสภาพอันสวยงามต่อ ขอ set home ก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวจะพาไปชม spawn แล้วกันนะฮะ โอเค เขาทำอะไรก็อย่าเพิ่งสนไปนะฮะ spawn ก็จะแหลกๆหน่อยนะฮะ นี่ก็เป็นของนะฮะ กดมาก็ได้ของแล้วกัน อย่าเพิ่งครับคุณก๊อตครับ ผมกำลังอัดอยู่ฮะ ตอนนี้ อ้าว เขาว่าผมเขียนจุดนะ จุดแล้วนะฮะ โอเค ก็เป็นประตูน้ำนะฮะ อันนี้ก็เป็นโพเทคนะฮะ โพเทค แล้วก็ของขายต่างๆนะฮะ ก็มีให้เลือกตามบายเลยนะฮะ แล้วก็จะ TPA นะคุณก๊อตละกันนะฮะ คุณก๊อตอยู่ไหน โอเค คุณก๊อตครับ รับ TPA ด้วยครับ โอเค โอ้ยยังไม่เอาฮะ เดี๋ยวค่อยเอาฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวครับ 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 เดี๋ยวผมค่อยเอาฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านของคุณนี่ คนนี้ปะ ใช่ปะ ใช่ปะ 12 นำหลังนะ ใช่ปะ เยสปะ ใช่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  อ้าว บ้านเขาอะ บ้านคุณก๊อตอะ ไม่รู้นะฮะ เราก็ไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็บ้าน อันอะไรนะ อันเออเหลอของคุณก๊อต โอเค ก็ อันนี้ เอ้ย ยังไม่ตายจ้ะ ยังไม่ตายจ้ะ